แม่น้อยว่าคิดว่าตัวเองผ่านแล้วล่ะ แต่แต่ทำอะไรยังไม่เป็นเลย เออ ต้องต้องรอ รอ ลูกลูกเต้าทำให้ เพราะแม่น้อยว่าแม่น้อยผ่านแล้วแต่ เข้าโฆษณา เข้าโฆษณายังไม่เป็น เออ ต้องรอ รออ่ะเชฟทำให้ก่อน
ไอ้หน้ากากตัวผู้ตัวเมียนะครับก็คือนะครับอ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับเขารายงานข่าวมาบอกว่านะครับผมทำ YouTube เนี่ยนะครับให้แม่น้อยเนี่ยนะครับเออก็คือหวังจะจะได้ช่องแม่น้อย มันก็ไม่ผิดนะครับมึงพูดมันก็ไม่ผิดเพราะว่าช่องสกิดข่าวหกเป็นฝีมือของลูกชายผมนะครับเป็นคนตั้งให้แม่น้อยนะครับโดยให้ทิ้งช่องเก่าเพราะช่องเก่ามันมันผ่านแล้วมันมี เขาเรียกว่ามีปัญหาอะไรสักอย่างนะครับแต่ว่าให้มาทำช่องใหม่ซึ่งรหัสผ่านถ้าแม่น้อยจะเข้าหรือว่าจะเอาเครื่องอื่นเข้า มันต้องแจ้งเตือนมาทางลูกชายผมก่อนนะครับเพราะว่าลูกชายผมเนี่ยรู้รหัสนะครับฉะนั้นนะครับมันไม่แปลกเลยนะครับแล้วก็แม่น้อยนะครับเขาไม่มีเจตนาที่จะมาเอาตังค์ YouTube หรอกนะครับถ้าทำได้เขาก็ยกให้ลูกให้หลานฉะนั้นนะครับหุบปากเหม็นๆของเจ้าซะไอ้หน้ากากตัวผู้ถ้าไม่อยากให้กูด่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงมึงก็หยุดเอาคลิปเครือข่ายของกูโดยเฉพาะคลิปกูนะครับลงไปในช่องมึงฉะนั้นนะครับกูจึงบอกว่านะครับกูจะไม่หยุดถ้าพวกมึงไม่หยุด
แต่แต่ทำอะไรยังไม่เป็นเลย เออ ต้องต้องรอ รอ ลูกลูกเต้าทำให้ เพราะแม่น้อยว่าแม่น้อยผ่านแล้วแต่ เข้าโฆษณา เข้าโฆษณายังไม่เป็น เออ ต้องรอ รออ่ะเชฟทำให้ก่อน
การที่ผมออกมาครั้งนี้นะครับมันเป็นผลดีแล้วก็จะไม่ทำให้แม่น้อยนะครับต้องเสียสุขภาพจิตที่เข้าไปดูช่องพวกนั้นจากกรณีที่มันเอาคลิปนะครับของแม่น้อยไปตัดต่อไปทำอะไรนะครับแม่น้อยไม่ต้องกังวลอกกังวลใจเลยนะครับถ้ามันเข้าข้อกฎหมายเราก็สามารถทำได้แม่น้อยไม่จำเป็นเลยนะครับที่จะต้องเข้าไปดูพวกมันนะครับเดี๋ยวมีสายสืบของเราเดี๋ยวเราก็ส่งข่าวมาให้ส่วนคอนเทนต์นะครับแม่น้อยผมก็ได้คุย เบื้องต้นเป็นการส่วนตัวไว้แล้วแต่นะครับก็อยากฝากนะครับ นางฟ้าซาตานนะครับเนาะนางฟ้าเธอก็ไม่ธรรมดานะครับท่านผู้ชมถึงแม้ช่องของเธอนะครับจะไม่เปิดสร้างรายได้แต่เธอช่วยเหลือทุกคนที่เป็นมิตรกันแล้วกันนะผู้ชม
อันนี้เชฟอาจจะติดธุระอยู่ ตอนเย็นนั่นแหละ ถึงจะ ให้เขาเปิดสร้างรายได้ให้ แม่น้อยว่าแม่น้อยผ่านแล้วนะ <laughs> ก็ขอบคุณลูกๆหลานๆเพื่อนๆทุกคน ที่มาเป็นกำลังใจแม่น้อยทุกคนแล้วก็ ขอขอบคุณ อืม เชฟยันที่ทำคลิปให้แม่น้อยได้ผ่าน ได้ทะลุปุโปง อืม
ผมทำ YouTube เนี่ยนะครับให้แม่น้อยเนี่ยนะครับเออก็คือหวังจะจะได้ช่องแม่น้อย มันก็ไม่ผิดนะครับมึงพูดมันก็ไม่ผิดเพราะว่าช่อง สกิดข่าวหกเป็นฝีมือของลูกชายผมนะครับเป็นคนตั้งให้แม่น้อยนะครับโดยให้ทิ้งช่องเก่าเพราะช่องเก่ามันมันผ่านแล้วมันมี เขาเรียกว่ามีปัญหาอะไรสักอย่างนะครับแต่ว่าให้มาทำช่องใหม่ซึ่งรหัสผ่านถ้าแม่น้อยจะเข้าเอ่อหรือว่าจะเอาเครื่องอื่นเข้า มันต้องแจ้งเตือนมาทางลูกชายผมก่อนนะครับเพราะว่าลูกชายผมเนี่ยรู้รหัสนะครับฉะนั้นนะครับมันไม่แปลกเลยนะครับแล้วก็แม่น้อยนะครับเขาไม่มีเจตนาที่จะมาเอาตังค์ YouTube หรอกนะครับถ้าทำได้เขาก็ยกให้ลูกให้หลาน
ขอขอบคุณอืม เชฟยันที่ทำคลิปให้แม่น้อยได้ผ่าน ได้ทะลุปุโปง อืม
ไม่แปลกเลยนะครับว่าทำไมอยู่ๆผมจึงเข้ามาอยู่ในช่องแม่น้อยได้เพราะว่าผมมีบัญชีของแม่น้อยนั่นเองครับเนาะแล้วก็ท่านผู้ชมหลายท่านหลายคนคงติดตามข่าวเรื่องคดีน้องชมพู่นะครับก็คืออ่าการท่องโลกโซเชียลท่องแบบไหนนะครับท่องยังไงไปกี่นาทีไปนานแค่ไหนแต่ละคลิปไปดูใครบ้างวันนี้ท่านผู้ชมผมออกกฎเหล็กนะครับคือคุยเป็นการส่วนตัวแล้วก็จะมาประกาศออกสาธารณชนนะครับให้ประชาชนที่เข้ามาติดตามช่องสกิดข่าวหกได้รับรู้โดยทั่วกันนะครับเนาะโดยผมสั่งนะครับสั่งห้ามนะครับให้แม่น้อยนะครับ ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับห้ามไปดูไอ้หน้ากากตัวผู้ไอ้หน้ากากตัวเมียนะครับ คือ สองช่องนี้ผมสั่งห้ามเลย ถ้าผมเห็นครับท่านผู้ชมนะครับผมก็จะยึดนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วแม่น้อยนะครับก็ไม่สามารถจะเข้าช่องตัวเองได้ฉะนั้นนะครับการที่ผมออกมาครั้งนี้นะครับมันเป็นผลดีแล้วก็จะไม่ทำให้แม่น้อยนะครับต้องเสียสุขภาพจิตที่เข้าไปดูช่องพวกนั้นนะครับ อย่าไปดูมันเลยนะครับไอ้พวกหน้ากากตัวผู้ตัวเมียมันไม่มีประโยชน์ไม่มีสาระเป็นช่องสถุนนะครับช่องส้นตีนเลยนะครับ ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับห้ามไปดูไอ้หน้ากากตัวผู้ไอ้หน้ากากตัวเมียนะครับ คือ สองช่องนี้ผมสั่งห้ามเลย ถ้าผมเห็นครับท่านผู้ชมนะครับผมก็จะยึดนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วแม่น้อยนะครับก็ไม่สามารถจะเข้าช่องตัวเองได้
อันนี้เชฟอาจจะติดธุระอยู่ ตอนเย็นนั่นแหละถึงจะ ให้เขาเปิดสร้างรายได้ให้
น้อยนะครับเขาไม่มีเจตนาที่จะมาเอาตังค์ YouTube หรอกนะครับถ้าทำได้เขาก็ยกให้ลูกให้หลาน
แม่น้อยว่าแม่น้อยขอนะ <laughs> ก็ขอบคุณลูกๆหลานๆเพื่อนๆทุกคน ที่มาเป็นกำลังใจแม่น้อยทุกคนแล้วก็
เออก็คือหวังจะจะได้ช่องแม่น้อย มันก็ไม่ผิดนะครับมึงพูดมันก็ไม่ผิดเพราะว่าช่อง สกิดข่าวหกเป็นฝีมือของลูกชายผมนะครับเป็นคนตั้งให้แม่น้อยนะครับโดยให้ทิ้งช่องเก่าเพราะช่องเก่ามันมันผ่านแล้วมันมี เขาเรียกว่ามีปัญหาอะไรสักอย่างนะครับแต่ว่าให้มาทำช่องใหม่ซึ่งรหัสผ่านถ้าแม่น้อยจะเข้าหรือว่าจะเอาเครื่องอื่นเข้า มันต้องแจ้งเตือนมาทางลูกชายผมก่อน
ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับห้ามไปดูไอ้หน้ากากตัวผู้ไอ้หน้ากากตัวเมียนะครับ คือ สองช่องนี้ผมสั่งห้ามเลย ถ้าผมเห็นครับท่านผู้ชมนะครับผมก็จะยึดนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วแม่น้อยนะครับก็ไม่สามารถจะเข้าช่องตัวเองได้
การข้างหน้าจะเกิดโรคภัยไข้เจ็บ อยากให้ทุกคนเป็นคนดีมีศีลธรรม อยากให้ทุกคนมีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ให้ทุกคนเป็นคนดี
ถ้าผมเห็นครับท่านผู้ชมนะครับผมก็จะยึดนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วแม่น้อยนะครับก็ไม่สามารถจะเข้าช่องตัวเองได้
อยากให้ทุกคนเป็นคนดีมีศีลธรรม อยากให้ทุกคนมีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สามสิ่งนี้ของมันยึดไว้ ความดีเท่านั้นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
ถ้าผมเห็นครับท่านผู้ชมนะครับผมก็จะยึดนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วแม่น้อยนะครับก็ไม่สามารถจะเข้าช่องตัวเองได้
ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสองสงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียบ่าว
แม่น้อยว่าคิดว่าตัวเองผ่านแล้วล่ะ แต่
ผมก็จะยึดนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วแม่น้อยนะครับก็ไม่สามารถจะเข้าช่องตัวเองได้